Yaika.
Hi Hi กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวชุดเซตกีฬา อี พี สาม นะคะ เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ก็จะมีกล่องของขวัญเป็นกล่องของขวัญชุดกีฬา เออ เสียงแหบนะคะขออภัยด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า กล่องเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลย นี่นะคะก็จะมีหมวกนะคะ เป็นหมวกสีออกแดงแบบแดงพาสเทลไหม ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็เป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นถุงเท้าสีม่วง เสื้อเป็นเสื้อคอเต่าม่วงสีม่วงส้มๆแดงๆนะคะ แล้วก็ถุงเอ้ยรองเท้าค่ะ ชุดนี้ก็ออกแนวเท่ๆนะคะ มาต่อกันที่ชุดที่สองกันเลยค่ะ ชุดที่สองนี้ โอ้ยมีแว่นด้วย แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นกำไลนะคะ แล้วก็เป็นแว่นรูปหัวใจสีส้ม อุ้ยเป็นเสื้อแบบว่าแขนกุดข้างหนึ่ง แล้วก็รองเท้าสีเขียวน่ารักมาก แล้วก็กระโปรงนะคะ แล้วก็ถุงเท้าที่แบบเท่อะ แบบใส่ข้างเดียวนะทุกคน เอาละค่ะ แล้วเรามาต่อกันกล่องที่สามกันเลยดีกว่า กล่องนี้จะมีอะไรนะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ปึ้ม ว้าว เปิดออกมาก็เป็นถุงเท้าสีม่วงลายขาว แล้วก็เสื้อเอวลอยนิดๆ กางเกงขาสั้น อันนี้เสื้อเป็นฮูดนะคะ น่าจะฮูดหรือว่าสเปซ สเวตเตอร์ นี่นะคะก็จะมีหมวกไหมพรมแล้วก็ถุงรองเท้า รองเท้าสีชมพูนะคะ ชุดนี้ก็น่ารักมากเลย ตัวเดียวกับที่เราใส่อยู่นะคะ มาต่อกันที่กล่องที่สี่เลยนะคะ กล่องนี้ก็จะมีต่างหูเป็นโซ่สีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นรองเท้าสีชมพูคาดขาว แล้วก็เสื้อกล้าม รองเท้า แล้วก็กางเกงขาสั้นค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อ๋อ เป็นเสื้อคลุมนะคะ สีชมพู ออกแนวชมพูเหลืองนะคะ ลุคนี้น่ารัก และแล้วก็เดินทางมาถึงชุดสุดท้ายนะคะ ชุดนี้จะเป็นอะไร ว้าว เป็นสีส้มมาเลยค่ะ ถุงเท้าค่ะ เสื้อ แล้วก็รองเท้าค่ะ แล้วก็กระโปรง และอันสุดท้ายนะคะจะเป็นเสื้อคลุมสีส้ม อันนี้คือแบบออกแนวอาหมวยอาหมวยมากเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆที่